พี่น้องทั้งอื่นทั้งไกลหูจักหัวอันนี้บ่จ้าบ้านแพ้วเอิ้นว่าหัวกอยหัวกอยของเขาจะมีพิษเด้อจ้าถ้าเฮ็ดบ่ดีเวลากินแล้วจะเมาผู้ใดอยากรู้วิธีการเฮ็ดกอยกินแล้วบ่เมากดติดตามไว้เลยเด้อจ้ามื้อนี้สิพาไปหากอยไปขุดเอากอยพี่น้องเบิ่งมีแต่หัวใหญ่ๆแรกว่าสิเอากระสอบหนึ่งขุดไปขุดมาหัวมันงามคักพี่น้องได้สี่กระสอบขึ้นรถแล้วขี่ไปขี่มาหลุดออกจากรถอีกบาทนี่กอยบ่เบิ่งรถเจ้าของเลยว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปจะมีสองสีเด้อจ้ากอยเหลืองกับกอยขาวมาผสมกันพี่น้องเวลาหนึ่งมันจังจะงามช่วงที่เฮ็ดกอยก็จะเป็นช่วงนี้เด้อจ้าออกพรรษาก่อนตะกี้เพิ่นจะเฮ็ดกอยไว้กินแทนข้าวบ้านใดที่มีข้าวบ่หลายเพิ่นก็จะเฮ็ดกอยไว้กินเพื่อสิได้ประหยัดข้าวเพราะว่าแต่ก่อนตะกี้เพิ่นใช้ควายไถนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเฮามันก็บ่สะดวกมันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวน้อยไผพาเพิ่นเฮ็ดก็บ่ฮู้พี่น้องขั้นตอนการเฮ็ดก็ยากยากแซ่กอยบ่ดีเหยียบกอยบ่ดีก็จะเฮ็ดให้เมาใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าสิได้กินอยากรู้วิธีการเฮ็ดตามมาคลิปหน้าเด้อจ้า
หัว ผู้ ค่ะ ตอน เอา กอย เอา ช่วง แต่ บ้าน เพื่อ การ จัก ถ้า ต้อง ไอ